สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันครับช่องสาวลาวบ่าวอีสาน มื้อนี้เฮามาแกงหน่อไม้สู่กันกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตามคำเรียกร้องพี่น้อง สาวมนต์ก็จัดไปดังเดิม นี่ครับหน่อไม้ที่เฮาไปหามาครับผม
เรียกร้องหัวใจตัวเองค่ะ
ครับผม อ่าหน่อไม้เฮาก็หาเองคือเก่าครับผม แล้วก็มีเสียงเคียงเขาเจ้าดูดน้ำผมเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ ได้หลายอยู่ได้หม้อหนึ่งพอดีนะครับแกงแหนงมันครับมื้อนี้ครับ หาเอาแหนงมัน นี่กะวัตถุดิบเฮาสิใส่กับผักสะแงะคือเก่ากับเห็ดครับพี่น้องเห็ดหยังล่ะอันนี้ล่ะชื่อมัน
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าอ๋อครับผมผักสะแงะบักบวบยาบักอื้อคือเก่าครับผม อันนี้ก็น้องมันก็สิตำข้าวเบื่อกับบักพริกใส่กัน น้ำย่านางขุ่นๆเขียวๆครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องเฮา ตำข้าวเบื่อ โขลกให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ โขลกไปเรื่อยๆข้าวเบื่อเนี่ยมันอยากตำใส่เวลาเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้อง ตำเขา ตำข้าวมาเฮาล่ะเว้าง่ายๆเท่านั้นล่ะเนาะแต่ว่าคันเราออกมาตำใส่แก้วเฮ็ดซุปเฮ็ดแกงหน่อไม้มันเป็นข้าวเบื่อ <laughs> ตำเสร็จแล้วเราก็ น้ำยานางเทลงไปใส่ โอ้ยทำไมเขียวงามเลยครับพี่น้อง ยานางเขาก็หาเอง สาวมนต์เพิ่นน่ะมื้อนี้บ่ได้ปั่นเพิ่น ขยี้เองด้วยมือเลยครับมื้อนี้ เบิ่ง เอาบัด จวดตรงนี้นะพี่น้องมัน เบิ่ <laughs> ไปพี่น้องเอาข้างหมอ อันนี้กำลังอันนี้เอามาบังลมพี่น้องให้มันล่มเลย ใส่เห็ดเข้าไปแล้วครับพี่น้อง รอมันเดือดก่อนครับบัดนี้ เฮ็ดหยัง
กองปลาร้าจุค่ะ
อืม เอาปลาแดกเข้าไปครับพี่น้อง เอาปรุงแล้วพี่น้อง ใส่ผงชูรสเข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย
หนึ่งใส่หลายๆโลดมันแซ่บ
อืม เอาใส่เข้าไปพี่น้องย่างย่างบัดนี่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเข้าไป โอ้ยบ่พี่น้องเอ้ย ล่มจังหน่อยพี่น้องเอ้ย กดรัวๆแล้วครับ เอาพี่น้องเอาบวบใส่ครับบัดนี้
บวบหน่อย เคี้ยวบ่พี่น้อง
เขียวเหนียวเลย
แกงกินตอนเพลมาเด้อผู้ใดอยากนำกันแซ่บให้เด้นี่
สุดยอด ที่ขวดดูๆเพราะว่าบ่ให้เขาเบื่อมันติดก้นหม้อครับพี่น้องเราต้องขวดไปนำเนาะล่ะเนาะต้องต้องคนไปนำ
อืม
ขวดก้นหม้อมันออกบ่ให้เขาเบื่อมันติด
แกงแบบลาวๆบ่ต้องมีหยัง
อืมง่ายๆแต่มื้อนี้บ่บ่แม่นผักขาเด้บ่แม่นผักกะแยงบ่แม่นผักอีตูเด้ มื้อนี้สะแงะหรือว่าผักชีหยังก็เนาะผักชีผักชีไร่เนาะ คนไทยเขาเจ้าเอิ้นผักชีไร่บ้านเราก็เอิ้นผักสะแงะพี่น้อง จากสุดท้ายเราก็ทิ่มผักชีไร่ลงไปครับพี่น้องหรือว่าผักสะแงะบ้านเรา
มันซีเลยซีเลยอยู่นี่เด้อผักขะแยะกับผักขะแยะ
<laughs> คนไทยเขาเจ้าเพิ่นจั่งรู้จักบางคนเพิ่นก็บ่รู้ว่าผักสะแงะชื่อว่าจั่งใดบ่าวเพชรหรือสาวมนต์ พอดีบ่าวเพชรก็เสิร์ชเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเขาเจ้าก็บอกว่าผักชีไร่บ่าวเพชรก็เลยได้มาจากอินเทอร์เน็ตนั่นล่ะพี่น้อง
นี่สิซีมแล้ว
เอามาให้ซิมครับ
เหี่ยวปาน
เอาซิมเบิ่งครับสาวมนต์ แนวใดครับ
อืมแซ่บ
บอกท่านผู้บอกท่านผู้ชมนะว่ารสชาติเป็นแบบใด
อร่อย
ถ้าอร่อยนี่มันต้องมีอิหยังเป็นพิเศษเนาะแต่บ่แม่น บ่แม่นเด้อันนั้นเออบ่แม่นนี่จั่งแม่น
การันตีเหรอ
<laughs> การันตีครับ confirm เรียบร้อยพี่น้อง ครับหน้าตา แกงหน่อไม้สาวมน โอ้ยเข้มข้นดีนะพี่น้องมามาครับพี่น้องมาตั้งกล้องกินกันได้ครับผักเข้ากันนี่ผักบุ้งก็เก็บมาสดๆครับผม เก็บสดๆมาเหมือนกัน โอเคครับผม
มาค่ะมาแล้วแล้ว สวัสดีเป็นทางการจุค่ะ ทางการประจำ เจ้าเก่าเจ้าประจำ ทางการไล่กระสร้างสรรค์นะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
มาเด้อพยากนำกันมาเด้อ
มาครับมา
กินตอนน้ำไม้ตอนแกงน้ำไม้ตอนเที่ยงแซ่บค่ะ
อ่าโพ่นมันภูเขาอันนี้ก็ได้
อืม น้ำไม้กับน้ำไม้ไผ่ใหม่ มันอ่อน
อืม
ไปถอดเอาถอดเอา
เอาบัดพี่น้องมา
ปลามือกินพี่น้อง มักกินอาหารแบบนี้แหละสุดยอด
มันนอกเขา
ผักบุ้งนี่ก็ ประทานโทษนะคะดิฉันไม่กินใบ กินแต่ก้าน
เอาของวันด้วยพี่น้อง ของ่ายออกมาใส่ฝาของเขาไว้ตอนมันร้อน พอลมบ่ล่ะ
มันลมอยู่
นะพี่น้องเอา แบบสุดยอด หลายขั้นตอนที่ว่าจะได้กินพี่น้องเลย อืม
ผักบุ้งงามงาม
อ๋อ
อืม เก็บกับปลาเค็ม ปลาเค็มเอาตะกร้าหนึ่ง แล้วเอามาไว้ให้เจ้าเรา
อืมเอาอยากได้มาผัดนะ
อืมจะอึดไปสั่ง อืม
อืม
ขึ้นจากธรรมชาติมั้งงาม
อืม กินกับหมูหุ้งนะเว้ย
มันเก็บมาหลายเติบอยู่
อืม ว่าเพชรกับมากผัดเด้อพี่น้อง แล้วใบมันเราเวียดนี่พ่ออยากกินแค่ เป็นลื่นๆแล้วกันพัดนี่แซ่บ
ทำไมอ่อนใช่ไหม
อืม ไม่สั่งไผ่น้องไม่หวกผสมกัน แหนงมันว่ามันนอหรอก
นอก็มี
อืม
เผ็ด เดี๋ยวไปซื้อกระดาษชู่ๆเห็นเบิดแล้ว
อืม หวานเลยพี่น้อง
ยังบ่ออกไปดอกเย็นๆยังไป ตอนนี้อากาศร้อนมาก อากาศร้อนไปอยากไปใส่เลยพี่น้องขี้คร้าน
หวานหวานพี่น้องน้องใหม่
ไปใช้บ่ได้ดอกเฝ้าแต่งัว
อืม
ร้อนติ
อืม คนอ้วนฮอด อืม ใช่เนี่ย พี่น้องผู้ใดว่าสิพายของเขามากินกันมาเด้อ
โอ้ยแซ่บคัก
อืม
กินตอนเที่ยงๆถ้ามีตำหุ่งใส่กันนะปะโต้แห้งเข่าคักบัด
อืม ลูกโดด อืม รู้เบื่อมันน้อไม่เนี่ยพี่น้อง กับไหวถ้าไหวมันหายาก ไปได้กินแต่ละเทียนี่แปรป่วย ไหวนี่
มือมันน่ะจนเป็นหนอง
คันน้ำตลาดแถวนี้ก็บ่ค่อยมีขายแบบนี้ครับ นี่คือทางบ้านเฮา
ต้องสั่งเอาให้ยายนะเราตัดให้
อืม
คนอีสานนะ
อืม
สั่งไว้เอาเงินไว้เขาเลย
อันนี้
เพราะว่ายัง เพราะว่าเราว่ามีคนสั่งเราแล้ว สั่งแล้วบ่มาเอาแล้วมันขายบ่ได้ว่าคนทางนี้เขาบ่กินแหม
อืม
ทำเขาสั่งเอาเงินไว้เพิ่นเลย หน่อยโลด
คนไปหาสั่งคนละบ่เอาเนี่ยน่าเกลียดเนาะ
อืมน่าเกลียด
อืม แต่เล็กตัวให้เจ้าหามาไว้ ว่าไหวมันบ่หายไง
มันก็บ่อึดดอกแต่ว่า มันเอายาก
เอาเนี่ย ตอนเงาได้พี่น้องกำมาในตอนเงา
โอ้ยเผ็ด
อืม
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
ลูกรัวเจีย
อืม
หิวเขาเด้อพี่น้องเที่ยงเรากินข้าวเช้า สบายจะได้กินแกงหน่อไม้เนี่ยครับ
ข้าวบ้าน
อืม หลายกันตอน
บ่เคยกิน บ่เคยกินข้าวเช้า
อืม ผักบุ้งกินนี่เดียวกันก็พระเจ้าแถมตำหุ่งเนาะ
อืม
อืม
มันเสียยอดแบบนี้
ผัดใส่ใส่กรอกกับแซ่บ ผัดถ้าเขาละลากับแซ่บ
บอกกินผักบุ้งตาจะหวาน
อืม
แม่บอกพี่น้องตาหวานบอก
ความเสีย
มันเป็นแบบใดตาหวานรู้จัก
ตาเหลี่ยมๆหน่วยกลมๆ
บ่อยากตาหวานแล้วยันผู้บ่าวมัก <laughs> เออผู้บ่าวมักแล้วอยู่เนี่ย
แม่ก็บอกจะมีแต่บางเมืองนอก
อืม
โอ้มาเล่นน้ำเพิ่นเว้ากันบ่รู้เรื่อง หักกันแน่นๆโอ้หักกันเจี๊ยนๆแน่นๆคือปั้นข้าวเหนียวเลยพี่น้อง อืม
อืมแบบ
กินน้ำเลยเสียบแล้วเนาะ
แซ่บดีเลย
ของมันก็กิน
มันเหี่ยวมือค่ะ
เอากินมันเลยเถอะ
อืมเอากินมันซื่อๆ ก็คือแบบสดๆอ่ะมันสิแซ่บ
อืม
อืม
ลูกสาวหลาโตลงมาแล้ว
อืมใช่หมวกมัน
อืม เจ็ดจู้มัด
อืมนี่
ยังยังบ่
แมลงที่ไปซื้อ
อืม
ซื้อบิ๊กซี่แพงได้ต้องไปซื้อที่โลตัส
หมวกกับหมวกเจ้าของที่เป็นหยัง ก็ยังว่าคนบ้านนอก
ซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆเลย บิ๊กซี่นะกล่องหนึ่งสามสิบเก้าบาท อันนี้ค่ะ
อืม
โลตัสนะสามแพ็คห้าสิบเก้าบาท ถูกกว่ากันตั้งเยอะ
อืม
แบบเป็นเกาะเป็นเกาะมันผมมักใส่พี่น้อง มันคือของใส่ในห้องน้ำมา ก้อนน้อยๆนะ ใส่บดี มักใส่เป็นแผ่นแบบนี้
แบบนี้มันกับว่าเปื่อยใส่เฮา รุ่มบางๆเสียดปากไปแล้วขาดเปื่อยใส่กับมี่ บ่ดีแบบ
กัดลูกโดด เผ็ดค่ะ
อืม อืม
อิ่มได้หมดนะ
จะครับ
หน่อไม้อ่อนอ่อนหน่อไม้เผา
อืม
หน่อไม้เขาเจ้าเผาแล้วมันขึ้น อืม
<laughs> ห้อนพี่น้องยังห้อนอยู่ บางตอน
อืมฮ้อน
อืม เอา
อืม
กินเป็นแซ่บพี่น้องเบิ้ง เรื่องอากาศกับห้อน อืม
ไอ้แค่นี่เป็นจังไดเนาะออกจากโรงพยาบาลแล้วบ่
อืม
ที่มาบอกนี่เด้อ เป็นห่วง
ยิ้มเลยพี่น้องมัน คลิปนี้ก็จะลาไปก่อน ว่าไม่คลิปหน้า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเมื่อเก่าแล้วครับทำไมและเก่าแน่ๆคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องได้คอมเมนต์มาเล่นกัน
อาหารก็มีแต่อันเดิมๆ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย